ถึงแม้จะคบหาดูใจกันมานานกว่า หก ปีนะครับ แต่คู่ของสาวมาร์กี้ราศีกับหนุ่มต้องทายาทแม่หนูชนลำพีนะครับ ก็ไม่มีที่เท่าจะเรียกว่าแฟนสักทีครับ
ก็ตอนนี้อายุแค่ยี่สิบเอ็ดเอง ก็อีกสักพักหนึ่งก่อนกำลังแบบว่าสนุกกับสนุกกับการทำงานแบบนี้สนุกกับการได้เจอแบบคนเยอะๆ คือเราก็ดูไปเรื่อยๆอะค่ะ ดูไปเรื่อยๆ แล้วก็เอ่ออย่างที่ว่าคือไม่อยากผูกมัดมากสักเท่าไหร่เพราะเราก็ยังแบบอายุไม่เยอะด้วย แต่ว่าคือก็ไปไหนมาไหนก็เราก็ไม่ได้แบบว่าปิดหรือไม่ไม่ได้อะไรแบบนั้นใช่ค่ะ แต่ก็วางตัวก็คือต้องวางตัวให้ดี แล้วก็เอ่อรู้ว่าอะไรควรอะไรไม่ควรอะไรถูกอะไรผิด ก็ทำตัวให้ดีผู้ใหญ่ก็ไม่ว่าสำหรับหนูนะอะไรที่มันสบายใจอะไรที่ทำแล้ว happy ก็ดีจิตใจดีก็ยิ้มแย้มแจ่มใสทำงานก็ออกมาดี ถึงแม้ไม่ได้เป็นแฟนแต่เราก็ต้องให้เกียรติซึ่งกันและกัน
ผมว่าอย่างนั้นแล้วก็บีบมะนาว
ส่วนซัมเมอร์ปีนี้เนี่ยก็มีสาวๆเขาออกมาสลัดผ้าถ่ายชุดว่ายน้ำอวดหุ่นกันเป็นแถวนะครับ มาร์กี้เองเนี่ยมีโอกาสหรือเปล่าครับ
ชุดว่ายน้ำคงไม่ไหวเพราะว่ามันเปิดเยอะเกินไปแล้วด้วยความที่แบบเราหุ่นก็ไม่ค่อยดีๆสักเท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะเซ็กซี่แบบนิดๆหน่อยๆน่ารักน่ารักได้อยู่ใช่ค่ะแต่เราก็ต้องคือต้องดูว่าเราโอเคตรงไหนไม่ให้แหวกหน้าก็ไม่ก็ไม่ไม่ไหวอะค่ะพี่เอาแบบขาสั้นอะไรที่มันดูดูเบาๆก็ดีกว่าค่ะมีถามมาแต่หนูสงสารคนที่จะซื้อ
แสดงว่ามีคนติดต่อ
<laughs> พี่อะแล้วให้เขาดูอะไรหนูวะ
ก็แสดงว่ามีคนติดต่อเข้ามาจริงใช่ไหมเมื่อกี้
หนูทั้งเนื้อทั้งตัวมีแค่ขาเล็กอย่างเดียวเนี่ยแหละคงคือมันไม่ดูคนอื่นดีกว่าค่ะ
แบบ
<laughs> มีค่ะ หนูต้องขอขอบคุณที่พี่เห็นอะไรดีในตัวหนูแล้วติดต่อมาแต่ว่ามันคงไม่ <laughs> ไม่ดีกว่าต้องบอกว่าเป็นคนที่แบบหุ่นไม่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 สิเออไม่ค่อยไม่ค่อยดีไม่เป็นเชฟอะไรเงี้ยเป็นคนแบบหุ่นตรงๆอ่ะเอวคือต้องบอกว่าตั้งแต่ข้างบนจนข้างล่างอ่ะมัน <laughs> ใช่มันตรงมากๆเลยแล้วก็ต้องสงสารพี่คนที่เขาต้องทำเชฟแล้วก็ให้หนูด้วยค่ะพี่
แสดงว่าเราไม่มั่นใจในหุ่นตัวเองเลยแม้แต่นิดเดียว
คือมันไม่คือเป็นคนที่ร่างคือเล็กอะค่ะพี่รูปร่างเป็นคนตัวเล็กด้วยขาเขอเล็กทุกอย่างเล็กแต่ว่ามันไม่ได้มันไม่ได้ดูแล้ว attractive ไปในทางเซ็กซี่
คงจะผิดหวังกันไปตามๆกันนะครับหนุ่มๆ ยังไงก็คงจะไม่ได้เห็นสาวมาร์กี้โชว์ความเซ็กซี่ในชุดว่ายน้ำแน่นอน
อืม